สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับหมอกี้ค่ะ แพทย์หญิงชลิตาเวสเซนดอร์ฟ คุณหมอวุฒิบัตรอายุรกรรมจากประเทศเยอรมนีนะคะ หลังจากอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ หลายๆ คนที่ตั้งหน้าตั้งตารอวัคซีนของบริษัท AstraZeneca เนี่ย ก็คงจะรู้สึกกระวนกระวายใจกันนะคะ หลังจากที่หลาย ๆ ประเทศในยุโรปเนี่ยได้มีการประกาศระงับใช้วัคซีนจากบริษัท AstraZeneca เป็นการชั่วคราว สาเหตุเนี่ยก็เกิดมาจากการเกิดลิ่มเลือดในเส้นเลือดในสมองหรือที่เราเรียกว่า Sinus venous thrombosis นั่นเองนะคะ ล่าสุดค่ะทาง EMA หรือว่า European Medical Agency เนี่ยก็ได้มีการตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ได้มีการเปิดไฟเขียวอีกครั้งให้วัคซีนตัวนี้นะคะ ทางประเทศอิตาลีหรือเยอรมันเองเนี่ยก็ได้มีการนำวัคซีนตัวนี้กลับมาใช้แล้วตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ วันนี้ค่ะกี้ก็เลยอยากจะมี เรียกว่าข่าวดีในทางวิทยาศาสตร์นะคะ มาเล่าให้กับพี่น้องชาวไทยหรือว่าเพื่อนๆแพทย์ได้ฟังกันนะคะ วันนี้อาจจะแบบฟังดูยากนิดนึง คือกี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะอธิบายได้แบบเข้าใจไหมนะคะ แต่ก็จะพยายามแล้วกันค่ะ ก็คือในวันศุกร์ที่ผ่านมาเช่นกันนะคะ ทาง University Greifswald เนี่ยนำโดย Professor ได้ร่วมมือกับทางสถาบัน Paul Ehrlich แล้วก็ University Vienna กับ University Graz นะคะ ก็ได้ร่วมกันค่ะศึกษาเพิ่มเติมผลเลือดจากผู้ป่วยนะคะ ที่เกิด Sinus venous thrombosis หลังจากที่ได้รับวัคซีนของทางบริษัท AstraZeneca ไปเนี่ย แล้วมีการค้นพบสิ่งหนึ่งที่ พบได้ในผู้ป่วยทั้ง 4 ราย ก็พอจะตั้งสมมุติฐานได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมถึงได้เกิด blood clot ซึ่งนั่นก็เป็นข่าวดีค่ะ เพราะว่า เมื่อเราพอที่จะรู้สาเหตุแล้วเนี่ย มันก็จะสามารถนำไปสู่การรักษาได้ คือณวันนี้เนี่ยยังไม่ได้มี publication ออกมานะคะ ทางตัว professor เองเนี่ยบอกว่าน่าจะใช้เวลาอีก 2-3 วันค่ะ สมมุติฐานหนึ่งนะคะที่ทาง professor ได้พูดถึงเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของกลไกการเกิด clot นะคะ ซึ่งจากการศึกษาทดลองของท่านและทีมงานเนี่ยก็ได้ค้นพบมาว่ากลไกการเกิด clot หลังจากการได้รับวัคซีนของบริษัท AstraZeneca ไปเนี่ยคล้ายคลึงกับปฏิกิริยาการเกิด clot ในโรคโรคหนึ่งที่เรียกว่า heparin induced thrombocytopenia หรือว่า HIT นะคะ ซึ่งท่านก็ได้บอกว่าหลังจากที่เราได้รับวัคซีนไปเนี่ย มันก็เป็นธรรมดาที่มันจะเกิดแบบ inflammation ในร่างกายนะคะ แล้วก็มีการกระตุ้นภูมิต้านทานอย่างรุนแรง ซึ่งมันทำให้เกิดการสร้างแอนติบอดีแล้วก็จะมีการไปกระตุ้น platelet factor 4 นะคะ ผ่านทาง FC receptor ปฏิกิริยานี้มันก็เลยทำให้เกิด platelet ที่มัน activate ขึ้นเยอะ แล้วก็เกิดการรวมตัวกันของ platelet หรือว่าเกิดเป็น clot นั่นเองนะคะ ซึ่ง ทำไมท่านถึงรีบออกมาเผยแพร่ก่อนที่จะเกิด publication ซะด้วยซ้ำ เพราะท่านคิดว่าหากมีผู้ป่วยในระหว่าง weekend หรือว่าในระหว่างวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่จะเกิดขึ้นตามมาได้เนี่ยนะคะ แล้วเกิดมีแพทย์ท่านไหนสงสัย อาจจะสามารถให้การรักษาโดยใช้ IVIG หรือว่า intravenous immunoglobulin ได้นะคะ ท่านคิดว่า2วันก็ไม่ควรจะรอ ท่านก็เลยอยากจะออกมาเผยแพร่การวิจัยของท่านก่อน แล้วก็ตัวรายงานฉบับจริงเนี่ย ท่านบอกว่าจะตามมาในอีก 2-3 วันถัดไปนะคะ ก็คาดว่าน่าจะเป็นอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ ท่านก็ได้นำเลือดนะคะ จากผู้ป่วยทั้งสิ้น 4 รายค่ะ ตรวจอย่างละเอียดเลยนะคะ ก็ค้นพบว่าในเลือดของผู้ป่วยทั้ง 4 รายเนี่ย มีผลเลือดที่คล้ายคลึงกัน ก็คือว่ามีการตรวจพบแอนติบอดีระหว่าง platelet factor 4 กับเฮปารินนะคะ ส่วนในผู้ป่วยอีก 3 ราย ก็ได้มีการทดสอบแต่ว่ายังไม่ได้ทำอย่างละเอียด แต่ก็พบลักษณะเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีผลเลือดของอีก 2 รายที่กำลังดำเนินการตรวจสอบอยู่ ก็คือรวมทั้งหมดผลเลือดเนี่ย 9 รายจากผู้ที่มี venous sinus thrombosis เนี่ยได้เข้าไปอยู่ที่ University Greifswald แล้วนะคะ แล้วก็ ล่าสุดก็ได้มีการ co กันร่วมกับทางทั่วยุโรปให้ส่งผลเลือดไปเพื่อที่เราจะได้มีจำนวนผู้ป่วยที่จะใช้ตรวจเนี่ยมากขึ้น ทีนี้ข่าวดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ท่านไม่ได้ตรวจแค่ผลเลือดของผู้ป่วยเท่านั้นค่ะ ได้มีการตรวจ เลือดของประชากรธรรมดานะคะ แล้วก็ประชากรที่ได้รับการฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาแต่ว่าไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรเกิดขึ้น ก็พบว่าในประชากรกลุ่ม control เนี่ยจะไม่มีแอนติบอดีตัวนี้เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งลักษณะเนี่ยก็ไปคล้ายคลึงกับ HIT อีกก็คือว่าถ้าในโรค HIT เนี่ยถ้าเกิดก็จะเกิดในประมาณวันที่ 5 ถึงวันที่ 14นะคะ แล้วก็ถ้าไม่เกิดก็จะไม่เกิดเลย เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ได้รับวัคซีนของแอสตราเซเนกาไปแล้วแบบเราสบายดีเราคิดว่าเอ้ย แต่ไม่แน่เดี๋ยวเราอาจจะเกิด ผลข้างเคียงหรือเปล่านะ เอ้ย เราจะมี clot เกิดขึ้นหรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้า2อาทิตย์ไปแล้ว แล้วท่านสบายดี ท่านก็สามารถสบายใจได้เลยนะคะว่าถ้าสมมุติฐานเป็นจริงเนี่ย ก็คือท่านก็จะสบายดีก็จะไม่เป็นอะไรนะคะ ทีนี้ค่ะก็มีหลายๆคนถามมาว่า แล้วทำไมมันถึงเกิดเยอะในผู้หญิงล่ะคะ อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ทาง professor ยังตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่า autoimmune ทั่วๆไปเราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าเกิดมากในผู้หญิง ซึ่งทุกวันนี้เราก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันเป็นจากอะไรกันแน่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์ เรียกว่าทั่วโลกในปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นเพศหญิงมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีน ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพศหญิงซะมากกว่า ก็เลยอาจจะทำให้ดูว่า อัตราการเกิดผลข้างเคียงมันเกิดในเพศหญิงเยอะกว่าด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ยังบอกไม่ได้นะคะ ส่วนคำถามถัดไปที่หลายๆคนก็อาจจะอยากรู้ว่าแล้วมันอะไรกันแน่ที่มันเป็นตัวไปกระตุ้นให้เกิดแอนติบอดีอันนี้ขึ้นมา อันนี้ทาง professor ยังเก็บงำไว้ก่อนนะคะ ก็คือมันก็มีสมมติฐานหลายๆอย่างนะคะว่ามันอาจจะเกิดมาจากตัว DNA ของเวกเตอร์ไวรัสหรือเปล่า เพราะว่าตัวอะดีโนไวรัสเนี่ยเป็น DNA ไวรัสนะคะ หรือว่าอาจจะเกิดมาจากสารอะไรก็ตามในตัววัคซีนเองก็ได้ หรือว่าจะเป็นปฏิกิริยาร่างกายของแต่ละคนที่มีแบบการสร้างภูมิต้านทานที่แบบค่อนข้างสูงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่อย่างหนึ่งที่แบบ ตัวหมอเองอาจจะแบบว่าค่อนข้างคิดอยู่นิดนึง เพราะว่าก็รู้มาว่าตัว free DNA เนี่ยที่มันเข้าเซลล์ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะมีประจุเป็นลบอะนะคะ ซึ่ง ตัว ร่างกายเองเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยเราก็จะมีเขาเรียกว่า innate immunity นะคะ หรือว่า ระบบภูมิต้านทานที่เรามีมาตั้งแต่แรกเกิด ซึ่งระบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดอย่างเช่นว่าถ้าเกิดมีเชื้อแบคทีเรียที่มันแปลกปลอมเข้ามาเชื้อแบคทีเรียพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีประจุลบ ซึ่งร่างกายเนี่ยก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมนะคะ ถ้าเป็นแบบว่าพวกเซลล์สัตว์เซลล์สิ่งมีชีวิตทั่วๆไปเนี่ยมันจะไม่ได้มีประจุลบก็อาจจะไม่ร่างกายเนี่ยไม่ได้แบบว่ารับรู้ทันที แต่ว่าถ้าเป็นแบคทีเรียหรือว่าอะไรก็ตามที่แบบว่ามีประจุลบเข้ามาเนี่ยตัวร่างกายของเราเองตัวระบบภูมิต้านทานเนี่ยก็จะรับรู้ทันที แล้วก็จะปล่อย ตัวภูมิต้านทานแบบระบบฉับพลันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น complement system หรือว่าเป็น platelet activating factor อย่างเงี้ยนะคะ มากระตุ้น ซึ่งอันนี้มันก็เหมือนกับว่าเป็น hypothesis หนึ่งว่า เอ้ย มันอาจจะเกิดมาจาก DNA vector virus หรือเปล่า แต่ทีนี้เราก็ต้องอาจจะไปเทียบกันนะคะ กับของ Johnson Johnson กับของ Sputnik ด้วย เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็เป็นไวรัสเวกเตอร์ทั้งคู่นะคะ ก็สรุปว่ายังไม่รู้นะคะ แค่เป็นสมมุติฐานที่หมอเองก็คิดว่าอาจจะมีความเป็นไปได้แล้วเดี๋ยวอาจจะต้องคอยติดตามกันต่อไปว่าแล้วของบริษัทอื่นๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ หมอคิดว่า เรายังไม่สามารถอธิบายได้อย่างเต็มที่ก็คือว่าทำไมการเกิด clot ถึงไปเกิดในสมองซะเยอะ เพราะว่าจากที่ทางเอมม่าได้รีวิวไปแล้วเนี่ย การเกิด clot ในระบบอื่นๆ คือในขา ไม่ว่าจะเป็น vein หรือ artery เนี่ย มันไม่ได้เกิดอุบัติการณ์นี้มากกว่าประชากรทั่วๆไปอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังคงที่จะต้องมีอะไรที่เราจะต้องศึกษาเพิ่มเติมกันต่อไปก่อนนะคะ ส่วนสำหรับหมอๆนะคะ ตอนนี้ค่ะทางประเทศเยอรมนีเองก็ได้มีคำแนะนำแรกออกมานะ ถ้ามีคนไข้หลังจากได้รับวัคซีนของ AstraZeneca ไปแล้วรู้สึกไม่ดี มีอาการอย่างที่หมอได้บอกไปแล้วตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ให้ทำ work up ขั้นพื้นฐานอย่างแรกก็คือดูเลือดว่ามีปัญหาเรื่องของ platelet ต่ำหรือเปล่านะคะ ตรวจ D-dimer ตรวจ coagulation ทั่วๆไป PT PTT นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าต้องมีการตรวจนะคะว่าเอ๊ะความเป็นไปได้ที่จะเกิด thrombosis เนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอปัญหาของภาวะ thrombocytopenia เนี่ย เราควรที่จะทำการ work up ต่อนะคะ ก็คือว่าควรจะส่งตรวจเพิ่มเพื่อหาสาเหตุว่ามีฮิตหรือเปล่า หรืออย่างที่เรียกง่ายๆก็คือว่าการตรวจว่ามี complex ระหว่าง platelet factor 4 กับเฮปารินเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ อันนั้นคือเพื่อเป็นการสนับสนุนว่าสมมติฐานขั้นแรกเนี่ยอาจจะเป็นจริง เพื่อที่การรักษาตอนนี้ก็คือใช้ intravenous immune globulin นะคะ ในขนาด 1 กรัมต่อกิโลต่อวันให้ 2 วันติดต่อกันนะคะ อีกอย่างค่ะ อย่าลืม work up เรื่องปัญหา thrombocytopenia กันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ thrombotic microangiopathy หรือว่า antiphospholipid syndrome อาจจะมีเรื่องของ PNH paroxysmal nocturnal hemoglobinuria หรือว่า hematological malignancy ร่วมอยู่ด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็อย่าลืมกันค่ะ วันนี้คิดว่าข่าวดีอาจจะยังไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็อย่างน้อยอยากจะให้ทุกๆคนสบายใจว่าทางนักวิทยาศาสตร์ แล้วก็เหล่าแพทย์อย่างน้อยในประเทศเยอรมนีเนี่ย ก็ได้พยายามตรวจสอบกันอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็คาดว่าอาทิตย์นี้ที่จะถึงนี้นะคะ ก็น่าจะได้ยินข่าวดีมากขึ้น แล้วก็น่าจะได้เห็น Publication อธิบายอย่างแน่ชัดถึงหลักการการเกิดแล้วก็วิธีการรักษาด้วยเพื่อให้ทุกคนสบายใจกันที่จะได้รับวัคซีนตัวนี้ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย